สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเพจผู้หญิง Beauty Community ค่ะ วันนี้นะคะกีวีมี trick นะคะในเรื่องของการออมเงินยังไงให้ปังนะคะ หลังปีใหม่จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ ข้อที่1นะคะก็ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นนะคะ ก็ของฟุ่มเฟือยของอะไรที่เราไม่จำเป็นต้องใช้นะคะ หรือว่าอะไรบางอย่างที่เรากินหรือเราใช้ในชีวิตประจำวันที่ต้องกินทุกวันยกตัวอย่างเช่นนะคะ กาแฟเนี่ยบางทีเรานะคะจะต้องเข้าร้านหรูๆเข้าร้านดีๆนะคะ ไปซื้อดื่มทุกวันนะคะ วันหนึ่งเนี่ยแก้วหนึ่งก็บางทีไม่ต่ำกว่า 60 ถึง 100 up นะคะ ถ้าคูณเป็น 30 วันนะคะบางคนติดกาแฟเนี่ยกินทุกวันใช่ไหมคะก็คูณไปแล้วเนี่ยเดือนหนึ่งก็หลายพันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ save ตรงนี้นะคะ ก็ลองลดค่าใช้จ่ายนะคะ ในการดื่มกาแฟตามร้านต่างๆนะคะ ก็ลองแบบสลับบ้างนะคะมีไปดื่มบ้างหรือว่าซื้อมาชงกินเองบ้างนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะ พวกกาแฟชงกินเองนะคะ ก็อร่อยอร่อยหลายยี่ห้อเลยนะคะ ก็ยังไงลองดูกันนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นข้อที่2นะคะ ข้อที่2เนี่ยให้ทำแบบนี้ค่ะ เวลาที่เรานะคะ หรือว่าเดือนไหนเนี่ยที่เราจำเป็นจะต้องซื้ออะไรนะคะ ให้เรา list นะคะ เฉพาะรายการที่เราจำเป็นต้องซื้อเท่านั้นนะคะ อย่าแบบว่าเห็นอะไรนะคะ ช่วงนี้เนี่ยยิ่งป้ายส่งป้ายเซลล์นะคะสาวๆนี่ไม่พลาดเลยนะคะ เห็นตัวแดงปุ๊บวิ่งเข้าใส่นะคะ พยายามมีสตินะคะ แล้วก็ list รายชื่อนะคะ หรือของที่จำเป็นที่เราจำเป็นต้องใช้จริงๆนะคะ แล้วก็ซื้อเท่าตามที่เรา list พอค่ะ ข้อที่3นะคะก็คือใช้ประโยชน์นะคะจากส่วนลดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคูปองต่างๆนะคะ หรือว่าใครมีบัตรเครดิตนะคะ มันก็จะมีส่วนลดพิเศษที่เราสามารถจ่ายกับบัตรเครดิตนะคะ หรือว่าเครือข่ายการใช้โทรศัพท์นะคะ ก็จะมีส่วนลดต่างๆมากมายนะคะ ก็ตรงนี้นะคะถึงจะบอกว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้มองตรงจุดนี้นะคะ แต่ถ้าเราไปมองจริงๆเนี่ยมันก็ลดได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะกีวีก็ใช้ตรงนี้นะคะ เป็นส่วนลดเวลาไปซื้อของนะคะ ก็ช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าไปได้เยอะเหมือนกันนะคะ ข้อที่4นะคะก็สำหรับสาวๆนะคะที่ช้อปปิ้งเก่งๆนะคะ แล้วก็เมื่อก่อนนะคะซื้อของมากมายแล้วก็กองเป็นพะเนินนะคะ ตัวกีวีก็มีเต็มไปหมดเลยนะคะ สิ้นปีทีก็มาโละทีนะคะ ให้เราลองดูนะคะ อะไรที่ไม่จำเป็นนะคะ ก็ขายโละขายเอาไปบ้างนะคะ อาจจะไลฟ์ขายหรือประกาศโพสต์เฟซอะไรขายนะคะ ก็สาวๆส่วนใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่จะช้อปปิ้งนะคะ เสื้อผ้ามีกันเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ ก็สามารถนะคะเอาเสื้อผ้าเก่าๆของเรานะคะ มาโละขายนะคะกีวีเคยขายนะบางทีเนี่ยได้เงินทีนะคะ เป็นหลักพันเลยนะคะ ยังไงเราไปทำตามดูนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ก็อยากจะบอกสาวๆนะคะ ที่ช่วงนี้เนี่ยอยู่บ้านกันนะคะ หลายคนเนี่ยชอบมือลั่นนะคะ หรือว่ากดช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ บอกเลยว่าเดี๋ยวนี้นะคะ บางทีเนี่ย การช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยก็เป็นหนึ่งทางเลือกนะคะที่ง่ายมากเพราะเราไม่ต้องเดินไปซื้อของแล้วก็โอ้โหโปรโมชั่นอะไรส่วนลดอะไรมากมายนะคะบางทีเนี่ยมือลั่นไปแล้วนะคะกดไปทีแบบว่าหลายพันก็มีนะคะเพราะว่าเคยเป็นมาก่อนนะคะก็อยากให้สาวๆนะคะลดการช้อปปิ้งออนไลน์ออกนะคะถ้าใครคิดว่าตัวเองไม่ไหวอ่ะเห็นแอปช้อปปิ้งแล้วมันต้องแบบช็อปตลอดนะคะก็แนะนำเลยนะคะเรา delete ออกไปเลยค่ะ delete ออกไปนะคะก็จะทำให้เราประหยัดในเรื่องของค่าช้อปปิ้งออนไลน์ได้ดีเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ trick ที่กิวีเอามาฝากนะคะลองไปทำตามกันดูได้เลยค่ะใครที่ชื่นชอบนะคะฝากกดติดตามในเพจผู้หญิง Beauty Community ด้วยนะคะกิวีจะมีคลิปดีๆมาเอาใจคุณลูกเพจในเพจนี้เรื่อยๆเลยค่ะวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วเดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ